ทำงานประจำเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะรายได้มันก็จะไม่ได้มากนักนะคะและด้วยความที่ในแต่ละปีเนี่ยการปรับขึ้นของเงินเดือนเนี่ยมันก็จะมีขั้นเพดานของมันนะคะ แนนเองก็ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเรามีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันไม่เพียงพอมาตลอดอยู่แล้วนะคะถ้าเราจะหาวิธีแก้ก็คงต้องพึ่งบัตรเครดิต นะคะในตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยไปรูดบัตรเครดิตเราเอาบัตรนี้ไปปิดบัตรนั้นเอาบัตรนั้นไปปิดบัตรนี้กลายเป็นว่าตอนหลังมันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มจะจ่ายไม่ได้แล้ว เริ่มจะไม่พอจ่ายเริ่มที่จะพอจ่ายไปปุ๊บเงินไม่พอใช้ เริ่มพึ่งในเรื่องของอ่าหนี้นอกระบบเริ่มมีเข้ามาร้อยละยี่สิบร้อยละสามสิบ ซึ่งตอนนั้นเครียดมากเลยค่ะไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยเครียดสะสม นะคะจนวันที่มารู้สึกตัวอีกทีตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ก็คือ ที่บ้านบอกว่าเราเนี่ย กรอก น้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไป คือเราไม่รู้ตัวเลยนะคะจนวันที่เราลืมตาขึ้นมาค่ะเราก็เจอคุณแม่อยู่ข้างเตียงแล้วก็มารู้จากคุณหมอจิตเวชว่าเราเนี่ยมีเป็นภาวะซึมเศร้านะตอนนั้นรู้สึกท้อมากเลยค่ะว่าเราเองก็ยังแบบหาวิธีแก้ปัญหาไม่ได้แล้วก็เหมือนกับว่า มีภาวะซึมเศร้าอีกซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมถึงโง่จังทำไมถึงแบบคิดสั้นไม่คิดถึงคนรอบข้างแต่แค่อยากจะแชร์นะคะว่าณตอนนั้นนะคะเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเราจะมองเป็นเรื่องสั้นๆแค่ว่าเราไม่อยากอยู่แล้ว นะคะจากนั้นมาก็รักษาตัวเองมาเรื่อยๆนะคะจนสุขภาพดีขึ้นสุขภาพใจดีขึ้นโชคดีที่แนนมีครอบครัว ที่ที่ดีนะคะมีแม่ที่อยู่ข้างๆแนนมาตลอดแม่เองเข้มแข็งมากค่ะเข้มแข็งกว่าเราในตอนนั้นก็จะคอยบอกเราว่าทุกปัญหามันมีทางออกนะคะณตอนนั้นเราก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาแล้วเพราะเหมือนเราได้ได้พูดได้บอกปัญหาที่เกิดขึ้นเราเลยมองว่าเราต้องหาอาชีพเสริมก็ทำหลายอย่างมากเลยค่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายบ้างล่ะนะคะขายของที่ตามกระแสบ้างล่ะ ขายของณหลังเลิกงานบ้างล่ะรายได้ที่เราคิดว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นมาได้ตอนนั้นก็ทำแต่มันก็ยังไม่พอพอหนี้เรามันเยอะยอดค่าใช้จ่ายมันเยอะนะคะก็มีท้อบ้างแต่ก็แค่คิดว่าแล้วมันจะมีสักอาชีพหนึ่งไหมที่จะทำให้เราแบบปลดล็อกตรงนี้ได้เพราะมันหนักเหลือเกินตอนนั้นเราก็ ก็คือเลื่อนตามหน้าฟีด Facebook นี่แหละ อันไหนเขาบอกว่า ดีเราก็เข้าไปไปเป็นแอดมินบ้างละอะไรบ้างละซึ่งมันก็รายได้มันก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย จนวันหนึ่งอะค่ะก็เลื่อน Facebook ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม อยากหางานออนไลน์ทำนะคะก็มาเจอ Facebook ของเพื่อน นะคะว่าเฮ้ย นิ้วเราต้องหยุดชะงักอะค่ะเพราะว่าเขาอะเพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมา คือทำไมชีวิตเขาดีขึ้นขนาดนั้นเรากลับมาถามตัวเองเลยว่าคือตอนเรียนเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยเขาอะต้นทุนไม่แตกต่างจากเราเลย ทำไมชีวิตเขาดีขึ้นขนาดนั้นก็เลยเริ่มที่จะทักเข้าไปคุยไปถามค่ะก็ทราบว่าเพื่อนคนนี้ทำธุรกิจอยู่ที่ ทรีนีตี้ เฮอเบิล ก็เพิ่งมาทราบว่ามันเป็นเครือข่ายตอนนั้นยังไม่เข้าใจค่ะว่าเครือข่ายคืออะไรแต่ว่าลองเปิดใจ เพราะเราทำมาทุกอย่างแล้วไงคะทำมาทุกอย่างแล้วมันก็ยังไม่ตอบโจทย์เราขยันขยันแทบตายเลยแต่รายได้ที่กลับเข้ามาก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยก็เลยลองเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจนะคะ เรามีปัญหาแบบนี้มาเราอยากปลดล็อกแบบเขาซึ่งเขาก็เป็นหนี้มาเหมือนกันเขาทำได้วันนั้นเลยลองตัดสินใจเลยค่ะว่าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ เริ่มต้นจากเราไม่มีต้นทุนอย่างที่บอกเราเป็นหนี้มาก็เริ่มบอกต่อก่อนค่ะบอกต่อกับคนที่เรา รู้จักเพื่อนนะคะที่เคยทำงานนะคะก็บอกต่อเขาว่าเรากินยาดีเราใช้ดีแล้วบอกต่อ ก็เริ่มเกิดทีมงานเข้ามา เป็นกลุ่มสังคมผู้บริโภคที่กินใช้แบบเรา ทีนี้ธุรกิจมันเกิดแล้วค่ะเพราะว่าที่นี่มันมีรายได้หลายช่องทางนะคะนั้นมันไม่แปลกเลยที่จะทำให้แนนแบบสามารถใช้หนี้ได้ปลดหนี้ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีรายได้จากการที่เราแค่แนะนำอย่างเดียวแนนรู้ว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นแนนลองศึกษาเรื่องออนไลน์เพิ่มแล้วก็ทำออนไลน์ด้วยก็ได้กำไรจากการขายปลีกอีก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงเนี้ย รายได้ของที่เนี่ยค่ะมันมีถึง สี่ถึงห้า ช่องทาง นะคะมั่นใจว่าธุรกิจนี้มันทำให้เราปลดล็อกได้มันเลยทำให้แนนวิ่งสุดกำลังเลยค่ะวิ่งสุดกำลังเลยเพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้วไงเราแบบหนี้บัตรจ่ออยู่ร้อยละยี่ร้อยละสามจ่ออยู่ เราต้องลุยแบบสุดกำลังนะคะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมาจาก vision แต่แนนมาจากวิกฤต ซึ่งตรงนี้ก็รู้สึกว่าเราโชคดีเหลือเกินนะคะที่ได้เจอธุรกิจนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูค่ะหลายคนค่ะแอนตี้นะคะธุรกิจเครือข่ายนะคะเพราะว่าอาจจะเจอมามีประสบการณ์มาที่ไม่ดีแต่อีกหลายๆคนค่ะเขากำลังหาโอกาส หาวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าใครที่มีปัญหาแบบแนนเนี่ยแนนก็อยากจะแนะนำค่ะว่า ทรีนีตี้ เฮอเบิล เนี่ยเป็นธุรกิจเครือข่ายน้ำดีนะคะที่ถูกต้องตามกฎหมายและมีสังคมที่ดีนะคะมันทำให้คุณปลดล็อกได้แบบง่ายๆเลยค่ะ อยากให้ลองเปิดใจนะคะเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำค่ะคุณก็จะได้รับนะคะความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เลย